สวัสดีค่ะ ช่องกะปี๋ ชาแนลเนาะค่ะ มื้อนี้เฮามาอัปเดตศาลาอุปคุต วัดวังน้ำเย็นเนาะค่ะ นี่ อันนี้เป็นรูปพระอาจารย์เนาะค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ นี่เนาะ นี่เพิ่นเอาดอกไม้ เอ้ย เอาต้นไม้มาลงหลายเด้ค่ะเด้นี่ อ้อ นี่ก็สิเป็นต้นไทรตั่วค่ะ ต้นไทร อ้อ นี่ต้นไทร แล้วก็นี่ต้นไทรเนาะ ต้นไทรงามเด้ค่ะ งาม เดี๋ยวจักหน่อยก็แตกใบแตกกิ่งออกมาสวยค่ะ นี่คือศาลาอุปคุตค่ะ นี่ ตอนป้ามายังบ่ทันได้จั่งซี้เนาะ ต้นไม้บ่นี่ก็บ่ทันได้มีหลาย นี่เพิ่นเพิ่งเอามาลงใหม่ค่ะ ต้นไม้นี่เพิ่งเอามาลงใหม่ ค่ะ เดี๋ยวป้าพาย่างไปเบิ่งทางนั่น เห็นมีสระน้ำพร้อมนี่นา สระน้ำ นี่นกเนาะค่ะ หากิน นี่ เพิ่นก็บ่ย้านเด้ เพิ่นก็กินไป กินไป นกกระจอกค่ะ ค่ะ เพิ่นก็บ่ย้าน เพิ่นก็กิน ไปแล้ว ไปแล้ว ค่ะ เนี่ย ตรงนั้นก็บ่ฮู้ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นศาลาพร้อมบ่ค่ะนี่ โอ้ อันนี้เฮ็ดศาลาเพิ่มอีกบ่ จั่งใด ป้าก็บ่ฮู้เนาะ เสาต้นบักใหญ่เลยนะคะ เสาต้นบักใหญ่ แต่พู้นนั่นคือ บ่อนพู้นน่ะจะเป็น นั่น สิเป็น บ่อนสร้างไอ้พระ นั่งเมืองพู้นแต่ว่านี่เพิ่นสิเฮ็ดเป็นสระน้ำนำแต่ใด เฮาก็บ่รู้ได้เนาะ ค่ะ ก็บ่มี คนพอที่สิ ถามได้ ค่ะแต่เพิ่นเอาต้นไม้มาลงโอ้ ป้าว่าสวยๆทั้งนั้นเดะ นี่ต้นไทร นี่ ไทรคือกันค่ะ นี่ ต้นไทร เดี๋ยวสิย่าง ลองย่างไปถาม ช่างเพิ่นเบิ่งเนาะ ว่า วันนี้แม่น สร้างอิหยังอีกซั้นเดะ นะ แต่กี้บ่นี้ป้า มากับลุง วังใดนะ เดี๋ยว ลอง ถาม ช่างนี่เพิ่นเบิ่ง โทษค่ะ ขอถามแหน่ ว่านี่สิสร้างหยังอีกจ้า
นี่เพิ่นสร้างเป็นศาลาอิหยังครับ
อ๋ออันนั้นศาลาอุปคุตเนาะ อันแต่ว่าอันนี้
อันนี้ผมก็บ่ทันรู้คือกันนะครับ
ว่าสิเป็นศาลาอิหยัง อ๋อ
รู้อยู่
ค่ะค่ะ
ยังไม่เดียว อันนี้เพิ่นสร้างศาลาอิหยังนี่ มองอันนี้ไหม นี่ล่ะ ฮะ เออแม่นเลยสิแม่นน่ะ
อ๋อ
ศาลาหอผ้าไตรบ่ครับเพิ่นว่า
ศาลาหอผ้าไตร โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณ อันนั้นเป็น
เพิ่นว่าหยัง เพิ่นว่าติ โอ้
พิพิธภัณฑ์อิหยังเกาะ
หลวงปู่คำพันธ์ครับ
อ๋อเอ้า ตอนแรกมาว่าศาลาอุปคุตเดะ ป้าขอถ่ายหน้าแหน่ได้บ่ เนาะ <laughs>
นั่นใช่ผู้นั่งอยู่หั่น
<laughs>
หาอย่างอยู่น้ำเพิ่นอยู่
เออ อ๋อ เป็นพิพิธภัณฑ์
ครับของหลวงปู่คำพันธ์ของพระอาจารย์ของอาจารย์สุริยัน
อ๋อ
เดี๋ยวมาไว้
อ๋อ พระอาจารย์คำพันธ์ เป็นอาจารย์ของ
พระครูสุริยัน
พระครูสุริยัน โอ้
แม่นครับ
ค่ะ ค่ะ โอ
เดี๋ยว้มาไว้นี่พระอุปคุต ข้างหลังตั้งแล้ว
ค่ะ ค่ะ นั่นล่ะ ตอนนั้นมาป้าก็ได้ยินเพิ่นบอกป้าย่างไปทางหลัง เพิ่นเว้าสู่ฟังว่าบ่อนนี้เป็นศาลาอุปคุต แล้วก็อันพู้นเป็นบ่อนสร้างพระนั่งเมืองที่ใหญ่ที่สุด
ครับ
ค่ะ แล้วทีนี้เพิ่นสิมีสระน้ำพร้อมติจ้า
บ่ครับ
อ๋อ ฝนตกใส่มันก็เลยกลายเป็นบวกน้ำ
ฝนตกใจเพิ่นบ่ทันถมแล้วเพิ่นก็เลยขุดร่องน้ำออก
เนี่ย
อืม
เพิ่นเฮ็ดใหม่เหรอ
เพิ่นสิถมหมดไม่หมดครับ
ค่ะ
เพิ่นถมทั้งหม่องนี้นั่นตั้งหม่องนี้ก่อน
อ๋อ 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 ค่ะ ขอบคุณหลายนะ
วันที่22กรกฎาคมเพิ่นสิ ทำพิธีรอพระเศียรพระ
อ๋อ 22 กรกฎา
ครับ12เดือนหน้าครับโอ้22
22
ครับ22
ที่ทำพิธีหล่อเศียรพระ อืม ค่ะ ค่ะ
ที่เพิ่นซื้อบริจาคกัน ซื้อ ก้อนทองอยู่ข้างในล่ะรอ
อ๋อ อ๋อ
เจตนา
อ๋อ ขอบคุณหลายค่ะ ค่ะ อันนี้ คือ ศาลา ศาลาอันผ้าไตรเนาะ อืม ศาลาผ้าไตร ค่ะ ศาลาผ้าไตรเพิ่น อืม เพิ่นก็สิ ถมสินั่นหมด พู้น วันที่22เพิ่นสิสร้าง หล่อเศียรพระ ค่ะ สร้าง อืม ตุ๊บตับ น้องตุ๊บตับ ตุ๊บตับยังอยู่พุ้น ค่ะ ตุ๊บตับ ค่ะ ใหญ่ ใหญ่ค่ะ อุ้ย เสา ต้นเบ้อเร่อเบ้อร่า ค่ะ คลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ